แบรนด์ Focus แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนไทยนั่นเองครับผม สวัสดีทุกคนนะครับในช่วงกักตัวแบบนี้ครับลูกค้า 425 หลายท่านนะครับจะซื้อฟิล์มกระจกไปติดกันเองนะครับและแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับก็คือแบรนด์ Focus แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนไทยนั่นเองครับผมทีนี้ที่ร้าน 425 นะครับแบรนด์ Focus ของเราเนี่ยเรามีแบบให้เลือกเยอะเอามากๆเลยครับผมและลูกค้าก็มาถามกันว่าเยอะขนาดนี้เนี่ยต้องเลือกยังไงนะครับดังนั้นวันนี้นะฮะ 425 เราจะมาทำรีวิวนะครับเปรียบเทียบชูจุดดีจุดเด่นของแต่ละตัวกันว่าแบบไหนเหมาะกับใครเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับเวลาที่เราจะเลือกฟิล์มกระจกเนี่ยต้องดูหลักๆ2เรื่องด้วยกันนะครับก็คือประเภทของกระจกกับฟีเจอร์พิเศษครับซึ่งประเภทของฟิล์มกระจกนะครับจะแบ่งเป็นหลักๆได้3ประเภทด้วยกันครับสำหรับประเภทแรกนะครับก็คือเป็นแบบไม่เต็มจอครับผมเหมือนที่ใส่หรือว่าเป็นตัวนี้นะครับ คือตัวไม่เต็มจอเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของตัวที่เขาราคาค่อนข้างถูกนะครับจะถูกกว่าพวก 3D เยอะแล้วข้อดีของมันก็คือจะหาเคสใส่ได้ค่อนข้างง่ายเรียกได้ว่าใส่เคสได้แทบทุกประเภทเลยครับผมแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเว้นในส่วนของเซ็นเซอร์กล้องด้านบนแบบนี้รวมไปถึงขอบด้านข้างก็จะมีการเว้นไว้นะครับลูกค้าหลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันคลุมได้ไม่เต็มจอนะครับแต่ก็แลกมากับการที่มันสามารถใส่เคสกันกระแทกแบบขอบหนาๆได้ครับผมซึ่งตัวนี้ก็แลกไปฮะประเภทที่2นะครับคือตัวเต็มจอหรือ full frame ครับผมสำหรับประเภทนี้นะครับก็ยังหาเคสใส่ได้ง่ายอยู่ครับผมและบริเวณขอบนะครับก็จะเต็มจอมากขึ้นเรียบเนียนไปกับตัวเครื่องครับผมแต่ว่าก็คือตัวที่มันยังเป็นข้อจำกัดของมันเนี่ยคือมันจะไม่ได้โค้งไปตามแบบความโค้งของตัวเครื่องทำให้บริเวณตรงขอบเนี่ยมักจะมีฝุ่นเข้ามาติดอยู่ครับสำหรับประเภทที่3นะครับคือกระจกเต็มจอขอบโค้งหรือที่เราเรียกกันว่า 3D นั่นเองครับผมสำหรับกระจกประเภทนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ติดแล้วมันจะสวยที่สุดครับผมเพราะบริเวณขอบนะครับมันจะโค้งตามความโค้งของหน้าจอนะครับทำให้เรียบเนียนเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผมแต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของราคาที่สูงกว่ารุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็มีเรื่องว่าใส่กับเคสกันกระแทกบางประเภทไม่ได้ด้วยครับ ซึ่งในแต่ละประเภทของกระจกที่บอกไปนะครับเรายังสามารถเลือกได้ตามฟีเจอร์พิเศษของมันอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกใสกระจกด้านแบบ super glass เน้นกันกระแทกอะไรพวกนี้ครับผมซึ่งของ Focus เนี่ยเขามีมาให้เลือกเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาดูที่ตัวแรกนะครับที่จัดว่าเป็นตัวท็อปของแบรนด์ Focus กันครับผมตัวนี้คือ Focus TG Super Glass Gen 2 ครับผมเป็นกระจกที่ได้รับการอัปเกรดความสามารถในการกันกระแทกให้สูงกว่ากระจกรุ่นอื่นๆครับผมโดยทางแบรนด์นะครับเขาผสานคุณสมบัติพิเศษ 3 อย่างด้วยกันคือ Super Strong Super Flex แล้วก็ Super Edge ครับผม หลักการของเขานะครับคือเขาเปลี่ยนเนื้อกระจกในระดับโมเลกุลนะครับให้มีความเหนียวขึ้น แข็งแรงขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นนะครับทำให้ตัวกระจกแข็งแรงและบริเวณขอบของเขาก็แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม ลดโอกาสที่มันจะบิ่นแตกครับผมดังนั้นกระจกตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากจะลงทุนกับกระจกสเปคดีๆ ราคาคุ้มค่านะครับลงทุนครั้งเดียวใช้ได้นานๆนะครับโดยทางแบรนด์นะครับให้ประกันมาถึง 180 วัน โดยสามารถเปลี่ยนได้ 1 ครั้ง ดังนั้นคิดรวมๆแล้วถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเลยครับ พูดไปนี่ฟังดูเหมือนโมนะครับ แต่ทาง 425 จริงๆ เคย drop test ทดสอบกระจกตัวนี้อยู่เดี๋ยวไปดูกันครับ ทดสอบ drop test นะครับ Focus Super Glass Gen 2 นะครับ แบบไม่ใส่เคสนะครับ ระยะความสูง 50 เซนติเมตรครับ แต่ว่าขอบเนี่ยก็ยังแข็งแรงได้ดีนะครับ แล้วก็ถือว่าป้องกันได้ดีเลย ทีนี้ดูแบบเน้นกันกระแทกไปแล้วเรามาดูรุ่นมาตรฐานกันบ้าง คือไอ้รุ่นก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มาตรฐานการกระแทกสูงกว่าปกติ แต่รุ่นหลังจากเนี้จะเป็นมาตรฐานใกล้ๆกันครับผม แต่ว่าจะแตกต่างกันที่คุณสมบัติพิเศษนะครับ ก็คือจะมีรุ่นใสนะครับ รุ่นด้านนะครับ แล้วก็ Blue Light Cut กันแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็มีรุ่น Privacy นะครับ ไว้กันคนแอบมองครับผมสำหรับรุ่นพวกเนี่ยคือฟีเจอร์แตกต่างกันแต่ว่าคุณสมบัติพื้นฐานมันจะเหมือนกันครับ คือเป็นกระจก 9H นะครับแล้วก็เป็น Shatter Proof นะครับที่มันเวลาตกเนี่ยกระจกไม่แยกออกจากกันกันรอยได้ดีนะครับ มาตรฐานพวกนี้ใกล้กันต่างกันที่ฟีเจอร์ครับ เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับตัวแรกนะครับก็คือรุ่น Glass ครับผมคือตัวเนี่ยก็เรียกว่ารุ่นเริ่มต้นก็ว่าได้ก็เป็นฟิล์มกระจกใสธรรมดาเนี่ยแหละครับไม่ได้มีฟีเจอร์พิเศษ เน้นกันรอยเป็นหลัก ลูกค้าท่านไหนนะครับ เน้นในเรื่องของความคมชัดของภาพ ความสวยงามของจอนะครับและเน้นกันรอยอย่างเดียว ตัวนี้เพียงพอครับ ตัวต่อไปนะครับคือรุ่น matte หรือว่าตัวกระจกด้านครับผมสำหรับตัวเนี้ยผิวกระจกจะเป็นแบบด้านนะครับก็ข้อดีของมันเนี่ยคือมันจะ touch ลื่นมากครับผมใครเอาไปเล่นเกมพิมพ์แชทหรือว่าอะไรที่แตะหน้าจอเยอะๆเนี่ยก็จะชอบครับเพราะมันลื่น แล้วรอยนิ้วมือก็จะขึ้นยากอีกด้วยครับผมส่วนข้อเสียของมันนะครับก็คือในส่วนของหน้าจอมันเนี่ยสีดำมันจะไม่ดำสนิทเหมือนเวลาเราติดกระจกใสนะครับแล้วก็ในส่วนของความคมชัดของภาพเนี่ยก็จะสู้ในส่วนของกระจกใสไม่ได้ ซึ่ง2อย่างเนี่ยก็แลกมากับการทัชที่ลื่นขึ้นและรอยนิ้วมือที่ขึ้นยากครับ รุ่นต่อไปนะครับคือกระจก Privacy หรือที่คนไทยเขาเรียกกันว่ากระจกกันคนมาเผือกนั่นเองครับผมสำหรับกระจกตัวนี้เหมาะกับคนที่เน้นความเป็นส่วนตัวในการใช้มือถือ ขึ้นรถไฟฟ้าหรือนั่งคุยกับใครแล้วไม่อยากให้ใครแอบดูว่าทำอะไรกับหน้าจออยู่ก็จะเหมาะมากครับผมคือเจ้ากระจกตัวนี้นะครับเวลาเรามองมาตรงๆนะครับภาพก็จะยังสวยคมชัดตามปกติครับแต่ถ้ามองมาจากมุมข้างๆนะครับตัวกระจกเนี่ยมันก็จะมืดลงนะครับจนเรามองไม่เห็นว่าหน้าจอกำลังทำอะไรอยู่ครับผมก็เอาไว้กันคนแอบมองได้ดีครับแต่มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องว่าเวลาเราใช้นะครับต้องเร่งแสงหน้าจอสูงๆหน่อยเพราะกระจกมันค่อนข้างดำนะครับก็จะกินแบตมากขึ้นเล็กน้อยฮะ ตัวต่อไปนะครับคือกระจก blue light cut หรือตัดแสงสีฟ้าครับคือสำหรับแสงจากหน้าจอนะครับปกติเนี่ยมันจะมาด้วยหลายๆสีด้วยกันครับและไอ้แสงสีฟ้าเนี่ยคือตัวที่เป็นอันตรายต่อสายตาเรามากที่สุดครับกระจก blue light cut จึงทำหน้าที่ตัดแสงสีฟ้านี้ออกไม่ให้เข้าที่ดวงตาของเรานะครับก็จะเป็นการถนอมสายตาของเรานั่นเองเหมาะกับคนที่ใช้มือถือเยอะๆเจ้าของร้านออนไลน์นะครับที่พิมพ์แชทคุยกับลูกค้าบ่อยๆทั้งวันหรือว่าคนที่ใช้หน้าจออ่านนู่นอ่านนี่เยอะๆนะครับก็จะเหมาะมากเพราะมันช่วยถนอมสายตาได้ดีนะครับข้อจำกัดของกระจกรุ่นนี้นะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยหน้าจอเนี่ยมันจะติดอมฟ้าเล็กๆครับสำหรับแบรนด์ Focus ตัวนี้ครับผม และรุ่นสุดท้ายที่เราอยากแนะนำนะครับตัวนี้จะมีเฉพาะ iPad เท่านั้นก็คือ Focus Film Paper Light ครับผมหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าฟิล์มกระดาษนั่นเองครับผมคือตัวนี้นะครับตัวผิวของมันเนี่ยจะเป็นผิวด้านแต่ว่า texture ของตัวฟิล์มเนี่ยมันจะสากครับผมคือถ้าเกิดเราเอาไปใช้กับ iPad เราเอา Apple Pencil เขียนเนี่ยมันจะได้ feel คล้ายๆกับใช้ดินสอเขียนลงบนกระดาษประมาณอย่างนั้นเลยครับดังนั้นใครนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบวาดรูปด้วย iPad หรือว่าชอบเขียนจดนู่นจดนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าใช้ครับผมก็ตัวเนี้ยยังไงบุคลิกของมันก็ยังเป็นฟิล์มด้านอยู่นะครับดังนั้นคือในเรื่องของความคมชัดเนี่ยก็จะสู้ตัวฟิล์มใสไม่ได้แลกมากับผิวสัมผัสการเขียนที่แบบมีสไตล์ของมันเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์รีวิวฟิล์มกระจก Focus ของร้าน 425 นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ย ราคาคุ้มค่านะครับแล้วมีแบบให้เลือกเยอะมากๆรองรับฟีเจอร์หลากหลายตรงทุกความต้องการนะครับและยังรองรับรุ่นโทรศัพท์เยอะมากๆอีกด้วยนะครับ iPhone นี่เรียกได้ว่ามีแทบทุกรุ่นนะครับทั้งของ iPad Samsung และยังมี Apple Watch อีกด้วยนะครับก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับถ้าใครนะครับอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งซื้อนะครับเชิญได้เลยที่ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ